กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสู่ผู้สู่คน พ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับบ่าวต่ายบรรยากาศยามสวยๆจ้ะ
สบายดีปะลุง
สบายดีพี่น้อง
ตอนนี้เฮากะ สิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะท่าแม่มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูหยังมื้อนี้
เฮ็ด ปิ้งปลาปลาปิ้งปลาใส่เมียงพี่น้องเอ้ย
อืม ปิ้งปลาโอเมียงเฮานี่แหละพี่น้อง นี่เลยโอ้โห ตอนนี้ก็ขั้นตอนแรกก็หั่นหัวสิงไคก่อนเนาะ
แม่น
ขั้นตอนแรกก็แม่น อ่า ซอยหัวสิงไคตะไคร้เนาะแล้วก็ น้องสันติก็อ่าแกะหัวกระเทียมลง น้องสันติสิเป็นผู้ตำ หัวกระเทียมเฮาก็แกะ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 เอาลง ใส่ครกเลย นี่เลยพี่น้องซอยเป็นชิ้นน้อยๆน้อยๆไปสิหั่นหั่นหั่นเนาะ นี่
แม่น
อันนี้เป็นปลาเฮาพี่น้องอืมปลาขาวเก่งเฮาแหละ แสะแผ่เรียบร้อยแล้วนี่ สี่ตัวเนาะท่าแม่
แม่น
วันนี้น้องสติก็ตำหมักเพชรก่อนนี่
เกลือใส่แล้วก็ลูก
ตำหมักเพชร ตัวนั้นก็เป็นตะไคร้ บัดนี้ท่าแม่ก็ปรุง ใส่เกลือลงไป อึ๊บ อืม ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึง โอเค เพื่อบ่ให้มันบ่ให้มันเห็ด เค็มสลัด <laughs> ให้มีรสชาติแบบมันหวานนัวๆเนาะท่าแม่
แม่น
อืม ในโต๊ะปลาเฮานี่ก็เอือบบ่ท่าแม่หรือว่าบ่ได้เอือบก็ได้
เกือบแล้วพี่น้องเอ้ยย่านย่านบ่นัว
อืม บัดนี้ก็เอาตะไคร้ลงไปนี่ ใส่ลงไปแบบนี้เลย ตำอีก ถ้าแม่ไปซอยตะไคร้ใส่อีกเพราะว่าอย่ามันหน่อยโพด
มันน้อยพี่น้องเอ้ย
ให้มันสิหลายๆเนาะเครื่องมันหลายๆ ใบขี้หูดมีบ่น้องชติใส่ใบขี้หูดนำก็ได้ ใบมะกรูด อืม เอามาเพิ่มเอามาเพิ่มความหอมเพิ่มรสชาติมัน เอามาตำให้กันแหลกๆโลด
เอา
บัดนี้ถ้าแม่ก็ สิเอือบปลานี่นำน้อยหนึ่งเนาะนี่ เอือบตัวปลา ผงนัวดิใส่บ่หรือบ่ใส่
เอ้ย
อืม โอเค ใส่ผงนัวลงไปช้อนหนึ่งปึ๊บ บัดนี้คือซอยใส่ใบมะกรูดนำพี่น้อง นี่เลยใส่ใบมะกรูดลงไปตำ
กระไรจะปิ้ง
อันนี้เท้าแม่เพิ่นก็เอามาเอือบใส่เนาะ ใส่แบบนี้เลย นี่เลยบัดนี้ก็ เอือบใส่เนาะในตัวมัน
เอือบใส่โตมันพี่น้องเอ้ยทางนอกยันมันบ่นัว แต่ก็มันยันบ่หอมเนาะบ่ตาย อ่า อ่าเอามาใส่ดูบัดนี้
นี่บัดนี้ก็ใส่ทางในมัน อึบ
เอาก่อน
อื้อหือ
ได้กระดกกระเดีย
ปิ้งก่อนเนาะพี่น้อง
ปี
ปิ้งใช่ไหมปิ้ง
แม่มันจังบ่ติดเล็กพี่น้องเอ้ย
คันเราบ่ปิ้งใช่ไหมปิ้งมันก็อ้าออก อันนั้นมันอ้าออกเนาะ ว่าเราแช่ตัวปลาเลยคันเราบ่ปิ้งใช่ไหมปิ้งมันก็ต้องอ้าออก เราต้องเอาใส่ไม้ปิ้งไว้สิหนีบไว้ เวลาเราปิ้งมันจั่งบ่เครื่องปรุงมันจั่งบ่ออกมันปรุงบ่อ้าเครื่องปรุงออก
เลือกเอาแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
ยังเหลือจักโต
ตัวหนึ่ง เขาสิปิ้งสี่โตพี่น้องเอ้ย
โอ้ปิ้งชีโตใส่ไม้ปิ้ง นี่เลย ปิ้งแล้วก็เอาตอกมัดเนาะ นี่เลย ใช่เอาขึ้นมาเบิ่งดูโตส่ำใด
ใหญ่คักพี่น้องเอ้ย
นี่ ป๊าดโตโตง่ายเลยเอาไปปิ้งมันเนี่ย
ให้น้องวิวปิ้งก่อนพี่น้องเอ้ย
เตาเราก็ติดไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ นี่เลยสิมาปิ้งใส่
หอมค่ะ ปิ้งสามโตหะก่อน
บาดนี้เราก็เอามาปิ้งพี่น้องอืมหอมหอม ปิ้งใช้เตาถ่านเท่านี้แหละพี่น้อง สุดยอดสุดยอดเลย ให้น้องสติเป็นคนเผาพี่น้องเอ้ย
โอ้ว้าวแตะเพลงบ่ได้ เอาแฮลงไปหวานปีน้อง
อืม น้องสติว่าอยากปิ้งอยู่น้อง มันบ่ค่อยสิมีเวลาได้ปิ้งดอกพี่น้องเอ้ยคันได้ลงน้ำมันเปียกแหละเนาะ
บ่ แบบมีผู้หนึ่ง
นอกจากมีผู้หนึ่งไปปิ้ง
ปิ้งอยู่เทิง เขาหวานแล้วเขาก็มากินข้าว
คุณอะไรสิไปปิ้งให้กินลิง
อืม ถ้าแม่เพิ่นสิไปปิ้งให้กินเพิ่นว่า
ไปปิ้งในชั้นโน้นบ่อนบ่อนเฒ่าแม่บ่อนอันน่ะดิบ่อนอีแม่ดังไฟอะดิ
อืม
นี่กำลังพลิกเลย แหมแล้วเนาะอืม เบิ่งนำกันเลยปะลุงเอ้ย พุ่นน่ะ
หอมหอมพี่น้องเอ้ย
อือฮึ น้ำลายจะไหลปะลุงเอ้ย พุ่นน่ะ ปิ้งใกล้สิสุกแล้วเนาะบาดนี้อืม งามๆเลยมาเบิ่งใกล้ๆนี่เลยปะลุงเอ้ย อือฮึ อืมสุดยอดเลยเนาะ อืม พุ่นน่ะเหลืองๆเลย อือฮึ เห็นกันน้ำลายไหล
หอมค่ะ
เบิ่งนำกันใกล้ๆอีก อือฮึ อืม
นี่พี่น้องบัดนี้ก็สุกแล้วเป็นที่เรียบร้อยปลาแห้งปลาปิ้งเฮาอื้อหือ ปลาปิ้ง อบสมุนไพร ปลาอมเหมี่ยงพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ สิบแซ่บนำกัน บัดนี้ก็สุกแล้วเรียบร้อยแล้วก็มาแกะพี่น้อง มาเบิ่งนำกัน นี่ นี่เลยเนาะ อืม สุดยอดสุดยอดพี่น้อง นี่ ไอออกมาเบิ่งข้างในมัน
ล่างไม่น้อยผัก
ปอดโท
เค็ม
ตัด
สุดยอดสุดยอด นัวนัวอร่อยอร่อย เอาแม่น้องแพรชิม เฮ็ด
ชิมก่อน
อืม อร่อย
ประมาณนั้น
ดูดูพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ พากันมาชิมรสชาติพี่น้องเป็นยังไงน้องแพร
แซ่บลงเลย
แซ่บแซ่บ เอาเบิ่งมาเบิ่งใกล้ๆ นี่
เอาละอ่ะ
อย่าหายเบิดเลย
แกะอีกตัวที่สองพี่น้อง อือหือ มันสุดยอดอะไรเลยพี่น้อง
มันชุดยอดเกินเลเวล
ไผอยาก ไผไผบ่เคยเห็ดก็ลองมาเห็ดซิมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อ เฮ็ดสูตร
สูตรนี้รับรองบ่ผิดหวัง แซ่บแน่นอน แจ๋ว สองตัวใหญ่เลย มื้อนี้กินสองตัวก็เหลือเพื่อแล้วทุกคน
มันไปให้เร็ว
สุดยอดสุดยอด
ปลาหาใส่ละบ่
น้องแพรเฉียดหยังอันนี้น้องแพร
ตำเจียวน้องเอ
ตามแจว
พันกระปุ้น
โอ้ ตามแจวเห็ดพันข้าวปุ้นมื้อนี้ อ๋อโธ่ เฮาเข้าไปตลาดก็ซื้อ ข้าวปุ้น แล้วก็ซื้อถั่วดินซื้ออันนั้นมาเฮ็ดแจ่วเนาะ เฒ่าแม่เพิ่นสิเฮ็ดพันข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย น้องแพรก็ตำแล้วเรียบร้อยเลยพี่น้องนี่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 โอ้ใช่ปลาลงมึงดู อืม อันนี้คือสิตำสิใส่น้ำจิ้มเนาะ
แม่นแล้วเป็นน้องเอ
บ้านนี้ก็แล้วเรียบร้อยอือแซ่บแซ่บพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
มาชิมึงมึงหยังก่อนไปรู้ไงบัดนี้
กินข้าวเช้านำกันเนาะ
ตอนนี้จะเพล
<laughs> เพลเลยน้องแพรว่ะ
กินข้าว
กินข้าวเช้าเป็นข้าวเพลแล้ว
นั่นแหละ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อพันข้าวปุ้นแซ่บๆนำกัน อาบ่าวตายแล้วก็ครอบครัวพี่น้อง
แซ่บผักปะลุงเลย
อืมเพชรเพชรนะ
อืมเป็นจังไดเป็นจังได
แซ่บ
อร่อยมากจังเลย
โอ้นี่ด้วย
แซ่บๆนำกันปิ้งปลาอมเมี่ยง
อ๋อ
ปิ้งปลาอันใส่สมุนไพร แล้วก็ พันข้าวปุ้นน้ำจิ้มสูตรเฒ่าแม่ แซ่บคักแห้งโพดโพพี่น้อง
ปลาขอก็หาจากน้องมาพี่น้องไอ้บ่ยักคือ
อืม ปลาข่อต้มเนื้อขาวๆแซ่บ
แซ่บครับ
ปกติกินกับปลาดิน คือน้ำลายหาดด้วย
น้องบิ๊กบูมบ่อยากบ่ หืมกินบ่ บ่กิน อืม ผักก็เอามาจากสวนเราเองเลย หอมเสริมสะระแหน่มีแต่ใบปักใหญ่เนาะท่าแม่ โอ้ถูก งะหาเดียวพี่น้อง
งามคักพี่น้องเอ้ย
สุดยอด สุดยอดสุดยอดพี่น้อง หลังจากกินข้าวกินน้ำอ่าแล้วเราก็สิได้ไปหาอยู่หากินต่ออีกมื้อนี้
ลงลุยลงอาบน้ำต่ออีกบ่ลุงเอ้ย
จากสิหมันบ่หมันพี่น้อง
มัน
แต่เมื่อวานนี่หมันแห้งโพดโพ เกินคาราเบลเกินคาด
สองของแล้วเนาะ
สองของเต็มๆสุดๆเลย แบ่งให้ญาติพี่น้องกินนำยามเฮาได้เฮาก็แบ่งพี่น้องเอ้ยยามเพิ่นได้เพิ่นก็แบ่งเนาะ แบ่งปันกันกิน ที่เพิ่นที่เฮา แต่ว่าสุดยอดสุดยอดอาหารเฮามื้อนี้ อาหารชั้นเยี่ยม นี่จังไดน้องแพร โอ้ยผู้ อืม ผักหอมสะระแหน่เสริมสะระแหน่แซ่บๆ
มา ไม่ใช่ เก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว เก็บไป
สุดยอดสุดยอดเลย
แต่ ก็จะพาเจอเองแล้วนะ
น้อแซ่บแซ่บแซ่บอืมถูก ทำบักใหญ่บักใหญ่ สุดยอดอีหลี เอาละเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้ อ่าสุดท้ายนี้เฮาก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ
ระบบบักถ่ายคลิปแล้วเรา
บัดนี้เฮาก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยสบายดี
ต้องเสียงฟัง
สบายดีปะลุง
ลาไปก่อนกับอาหารเที่ยงแซ่บๆ
ฮะ